เป็นตับงัวเด้อจ้ะ มื้อนี้แฟนพาว่ามันเป็นตับงัวน้อยว่าซั่นตับงัวอ่อนเพิ่นว่าเด้ <laughs> แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง คักๆหวานจ่วยอยู่ แต่ว่าตับหวานแซ่บกว่า <laughs> อันนี้แซ่บกว่า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ากลับมาพ้อกับพัด Madam Bannok Channel เนาะจ้ามื้อนี้พัดได้แนวมาสู่กินอีกคือเก่าจ้า จุตับ <laughs> กับตับหวานเนาะจ้าเฮ็ดเพื่อ เพราะว่า พัดสิกินลองกินจุตับเทื่อแรกเนาะจ้าพัดบ่เคยกิน บ่เคยกินเลยจุตับถ้าเฮ็ดเป็นใส่ลาบใส่ก้อย เคยลองอยู่จ้าแต่ว่าลองแบบนิดๆหน่อยๆเพราะว่า พัดบ่กล้ากิน มื้อนี้พัดก็เลยจะมากินเทื่อแรกจ้ะจุตับเทื่อแรกว่าสิรอดบ่รอดเนาะแต่ว่าพัดเฮ็ดเป็นตับหวาน ตับหวานมาเผื่อไว้พัดย้านพัดกินบ่ได้เนาะจ้ะแล้วก็ มีแจ่วขมจ้ะ ตับหวานพัดเฮ็ดเป็นตับหวานแบบขมเนาะจ้ะบ่ได้เฮ็ดแบบเปรี้ยว ผักกับก็มี ใบมิ้นใบสะระแหน่ผักชีแล้วก็ผักชีลาวเนาะจ้ะต้นหอม มีขิงสดกระเทียมสดแล้วก็พริกสดนำเนาะจ้ะ แล้วก็ ข้าวเหนียว พัดขออนุญาต เอาน้ำแก้คาวเนาะจ้ะ บ่เคยกินจ้ะจุตับเทื่อแรก เทื่อแรกในชีวิต สิรอดหรือสิร่วง ก่อนที่สิไปกินกับพัดพัดฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดนำแหน่เด้อจ้ามื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องไปกินข้าวข้างนอกคือเก่าแต่ว่าฝนมันตกจ้าก็เลยบ่ได้ไป พัดขออนุญาตตับหวานก่อนละกันเนาะจ้า เอาเป็น จะตับหวานแซ่บจ้ะพี่น้อง พริกหน่วย ตับหวานน่ะพัดกินได้อยู่ แต่ว่าอันนี้เทื่อแรกจ้ะ ตับหวานแซ่บพี่น้อง บักแตง คำแรกนะจ๊ะ ขอคำน้อยๆก่อนละกัน คุยแจ่วหลายๆ กระเทียม ไปจ้ะ ได้อยู่จ้ะ แต่ตับหวานนี่แบบแซ่บจ้ะ เป็นหยังคือใส่ถุงติ ถ้านึ่งแล้วพัดใส่ถุงใส่ช่องฟรีซจ้ะ อีกจะคำหน่อยพี่น้อง ได้อยู่จ้ะ แต่ข้าวคั่วหน่อยอะพี่น้อง บักแตงจ้ะ ยาวเท่าแขน เป็นตับงัวเด้อจ้ะ มื้อนี้แฟนพายว่ามันเป็นตับงัวน้อยว่าซั่นตับงัวอ่อนเพิ่นว่าเด้ <laughs> แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง คักๆหวานจ่วยอยู่ แต่ว่าตับหวานแซ่บกว่า <laughs> อันนี้แซ่บกว่า พี่น้อง กระเทียมจ้ะ เอา ไปจ้ะ กินแล้วอย่าหยามว่าติบ่ เทื่อแรกในชีวิตอีหลีจ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่ โดนๆกินเทื่อเนาะ เผ็ดจ้ะ แซ่บอยู่จ้าพี่น้องจ้า เทื่อแรก ผ่านอยู่จ้ะ แต่ว่า พัดกะ ขอพอส่ำนี้เนาะจ้ะตับ <laughs> ชิ้นสุดท้าย ได้อยู่บัดนี้คือสิอันอิ่มไปโดนอยู่พี่น้อง <laughs> สุดท้ายจ้ะ โอ้ยโอ้ย หมดประมาณครึ่งหนึ่งจ้าพี่น้องที่หั่นมา แซ่บอยู่แรกๆ กินไปกินมาคอแข็งพี่น้อง <laughs> มันแซ่บอยู่เด้ที่แรกนะ เฮาบ่เคยกินนำแหละ พัดก็บ่เคยกินเลยเนาะ แต่แบบนี้พัดกินอยู่ จ้า มื้อนี้กะ พัดกะฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดซับสไครบ์ให้พัดแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไป พัดจะ ถ้าอากาศดีพัดจะพยายามพาพี่น้องออกไปกินข้าวข้างนอกนะจ้าเนาะ มื้อนี้ฝนมันตก จั่งใดพัดกะฝากทุกคนแหน่เด้อจ้า แล้วกะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พัดนำเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้พัดกะขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนละเด้อจ้า หวัดดีค่ะ